สามีของฉัน เคยเป็นฆาตกร พวกเราสองคนแต่งงานกัน มันดูเป็นชีวิตที่ราบรื่น เรามีความสุขมากที่ได้ใช้ชีวิตกับคนคนนี้ ทุกอย่างในชีวิตมันดูเพอร์เฟกต์ไปหมด แต่แล้ววันหนึ่ง ความสุขของเราก็เริ่มหายไป
มึง ยังไม่เลิกเครียดเรื่องพี่ซันอีกเหรอ
มึง มันหลายครั้งแล้วนะเว้ย เขาทำอะไรไม่ค่อยบอกกูเลยอย่างเงี้ย ไปไหนจะกลับดึกก็ไม่บอก ติด จี พี เอส ไว้ที่มือถือซะเลย ดูอะไรอยู่อ่ะ เชี่ย น่ากลัวว่ะ
มึงว่าคนที่เขากล้าแทงคนอื่น เขาไม่ควรติดคุกเหรอวะ
มึง
นายกิติเชษฐ์อายุเพียง ยี่สิบสอง ปีค่ะ อารมณ์ฉุนเฉียวใช้มีดปลายแหลมแทงแฟนสาววัยเดียวกัน เสียชีวิตที่คอนโดของตัวเอง ลูกบ้านให้การว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงทะเลาะวิวาทกันรุนแรง ปัจจุบันนายกิติเชษฐ์ถูกควบคุมตัวไปที่โรงพัก และอยู่ระหว่างพิจารณารับโทษค่ะ
กลับมาแล้วเหรอ ข้าวอยู่บนโต๊ะอะ กินได้เลยนะ
อิ่มแล้วค่ะ ซัน ซัน ซัน
เฮ้ยเป็นไรวะ
อืม
ปวดท้อง
อืม
เป็นเมน
อืม
ปวดหัวปวดเนื้อปวดตัวเป็นไข้มือไม้อ่อนไม่มีแรง
อืม
อืมเราเป็นไรอ่ะ
เป็นเพราะมึงนั่นแหละ เมื่อวานตอนกลับบ้านอ่ะ กูลองสังเกตพี่ซันดูดีๆนะเว้ย เขาก็ชอบทำตัวแปลกๆ อย่างเมื่อคืน อยู่ๆก็ลุกขึ้นมารับมีดคนเดียว
รับมีด แล้วเขาได้ทำอะไรมึงปะเนี่ย แล้วมึงเป็นไงบ้างโอเคหรือเปล่า คือถ้ามึงไม่ไหวอ่ะมึงก็ถอยออกมาก่อนก็ได้นะเว้ย มึงจะกลัวมันก็ไม่แปลกอ่ะ เขาเคยติดคุกคดีฆ่าคนมาก่อน ครั้งหนึ่งเขาอาจจะทำอีกก็ได้นะเว้ย
กูก็คิดแบบนั้นเหมือนกันว่ะ
มึงว่ากูลองไปคุยกับพี่ซันตรงๆดีปะวะ
ก็ลองดูได้นะ แต่มึงต้องระวังตัวเองด้วยนะ พาย ถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มึงโทรหากูได้ตลอดเลยนะเว้ย
อืม thank you นะ
อืม
ซัน ซัน ทำไมช่วงนี้ชอบทำตัวลับๆล่อๆวะ ครั้งก่อนจะกลับตอนไหนก็ไม่บอก นี่มีอะไรที่ยังไม่ได้บอกพายอีกปะ อย่างเรื่องที่พี่เคยฆ่าคนอะ
พาย พายฟังซันก่อน
อย่าเข้ามา
พายกลัวซันทำไม
อย่าเข้ามานะ
พายใจเย็นๆ เราฟังซันก่อน นะ
บอกว่าอย่าเข้ามา แล้วเราจะรู้ได้ไงอะ ว่าซันจะไม่ฆ่าเรา เหมือนที่ซันเคยฆ่าแฟนเก่า
พายยังเห็นซันเป็นแบบนั้นอยู่จริงๆเหรอ ชนขอบชนขอบ กีฬาว่า มีซ่อมไหม ไม่มี พาย เรื่องทั้งหมดอะมันก็เป็นแบบที่พายเห็นในข่าวนั่นแหละ แต่เราก็ไม่ใช่คนแบบนั้นอีกแล้วป่ะพาย แล้วที่ซันไม่บอกอ่ะ เพราะว่าซันไม่อยากพูดถึงมันอีกแล้วอ่ะ
เราขอโทษนะ แต่เรื่องที่ซันเคยทำความผิด มันก็ยังเป็นความจริงนะ แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมา ซันก็ทำดีกับเรามาตลอดอะเราไม่เคยคิดเลยอะว่าซันจะเคยติดคุก ตลอดมา ซันก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าซันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆต่อจากนี้ ถ้ามีเรื่องอะไร เราอยากให้ซันบอกพายนะ
อืมพายเราขอโทษนะ
วันนั้นเราได้รู้อะไรหลายอย่างเลยค่ะ เขาบอกว่าเขาเสียใจมากกับเรื่องที่ผ่านมา เขาต้องอยู่คนเดียวกับความกังวลมาตลอด ถึงแม้ว่าเขาจะเคยติดคุกมาก่อน เขาก็ยังเป็นมนุษย์ ยังเป็นคนที่เรารัก และเราก็เลือกที่จะให้โอกาสเขา
โอ้
มาแล้วครับ มาแล้ว
ขอบคุณมากนะคะที่อ่านเรื่องของเราจนจบ
โอ้ยร้อนจังเลย ไหนใครหิวยกมือขึ้น นี่ ซื้อข้าวมาให้ด้วย ไงมาหม่ำไหมคะ?